เหรียญหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทองครับ เป็นเหรียญรุ่น M16 ครับ เนื้อเงินครับ จัดสร้างปี 2513 นะครับนี่ ลักษณะพระก็ สวยๆคมๆเลยนะครับ นี่สังเกตนะครับ นี่จะมีเส้นนะครับ เส้นแตกเส้นเสี้ยนนะครับหนึ่งเส้นครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นเส้นยาวๆวิ่ง ยาวแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ในหูนะครับ จะมีจุดนะครับ เป็นจุด ติ่งนี่แบบนี้ครับ นี่คมๆครับนี่ แล้วก็ เส้นสายฝนครับ จะวิ่งอยู่ทั่วเหรียญนะครับ นี่ผมตะแคงให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่เส้นสายฝน พวกนี้ครับต้องมีนะครับ ส่วนด้านหลังครับ ก็จะมีโค้ดครับ ตอกอยู่บริเวณตรงกลางร่องยันพุทธซ้อนตรงนี้นะครับ นี่ เป็นรอย ตอกโค้ดนะครับ นี่หูเหรียญก็ เป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนขอบด้านข้างนะครับ นี่จะต้อง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้ง สองด้านนะครับ นี่ทั่วทั้ง ขอบเลยนะครับ นี่ ใครมีแบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ